เออการด่าใครสักคนว่าไอ้สันดานหมานี่ ฟังดูก็รู้ว่าแรงมากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ แรงจริง ๆ แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ แรงขนาดนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายฐานหมิ่นประมาทเลยหรือยัง คือเส้นแบ่งจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนกันแน่คะ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากครับ
วันนี้เราเลยจะมาเอ่อเจาะลึกหาคำตอบกันจากคำพิพากษาศาลฎีกาจริง ๆ เลยนะคะ คือฎีกาที่ สามศูนย์เจ็ดสาม สองห้าหกห้า
ครับฎีกาฉบับนี้ตัดสินเรื่องนี้ไว้ชัดเจนพอสมควร
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าศาลท่านใช้หลักเกณฑ์อะไร ในการแยกแยะระหว่างคำด่าแรงๆ กับการหมิ่นประมาทที่เป็นความผิดอาญาไปเลย ผ่านเคสนี้แหละค่ะ
น่าสนใจครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่สถานีตำรวจเลย
อ๋อ ที่โรงพักเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ในห้องไกล่เกลี่ยคดี คือผู้ร้องหรือผู้เสียหายเนี่ยเขาเคยแจ้งความดำเนินคดีกับหลานของจำเลยไว้ก่อนแล้ว
อืม บรรยากาศคงตึงเครียดน่าดูเลยนะคะ มีญาติญาติมีตำรวจอยู่ด้วย
แน่นอนครับ แล้วระหว่างที่คุยคุยกันกำลังไกล่เกลี่ยกันนี่แหละครับ จำเลยก็คงเอ่ออารมณ์ขึ้น
ค่ะ
ก็เลยด่าผู้ร้องต่อหน้าคนอื่นๆเลยว่า ไอ้สันดานหมา แล้วก็ยังห้ามไม่ให้เข้าบ้านพ่อตัวเองอีก
โอ้โห คำนี้เลยนะคะ ไอ้สันดานหมา
คำนี้แหละครับที่กลายเป็นประเด็นฟ้องร้องกันในศาล
ค่ะ ประเด็นสำคัญของคดีนี้เลยก็คือ การตีความว่าคำด่าแบบนี้เนี่ยมันเข้าข่ายความผิดฐานหมิ่นประมาท ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก หรือเปล่า
ครับ มาตรา สามสองหก
ซึ่งหัวใจหลักของมาตรานี้จริง ๆ นะคะ คือต้องมีการใส่ความเกิดขึ้นค่ะ
ใส่ความคำนี้สำคัญนะครับ มันหมายถึงอะไรในทางกฎหมายครับ
คำว่าใส่ความในทางกฎหมายนะคะ คือมันหมายถึงการยืนยันข้อเท็จจริงค่ะ
ข้อเท็จจริง
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นการยืนยันข้อเท็จจริง ที่มันเอ่อน่าจะทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวผู้ถูกกล่าวถึงในทางที่ไม่ดี
ครับครับ
แบบทำให้เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือว่าถูกเกลียดชังอะไรแบบนี้ค่ะ คือมันต้องเป็นเรื่องที่คนฟังพอจะเชื่อได้ว่าเป็นข้อเท็จจริง ไม่ใช่แค่คำด่าหยาบคายลอยๆ ที่แบบแค่แสดงความโกรธออกมา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับสิริปังเป็นเรื่องที่คนฟังอาจจะเชื่อได้ว่าเป็นเรื่องจริง
ใช่ค่ะ ทีนี้พอมาดูคำว่าไอ้สันดานหมาในคำพิพากษาฎีกาฉบับนี้ศาลท่านก็วิเคราะห์ได้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับศาลมองยังไงครับกับคำนี้
คือศาลมองว่าคำว่าสันดานเนี่ยแม้จะหมายถึงอุปนิสัยที่มีมาแต่กำเนิด แล้วก็มักจะใช้ในทางไม่ดีนะคะ
ครับ
แต่มันก็ยังไม่ใช่การยืนยันข้อเท็จจริงที่มันชัดเจนเกี่ยวกับพฤติกรรมหรือคุณลักษณะอะไรของผู้ร้องขนาดนั้น
อืม ไม่ใช่ข้อเท็จจริง
และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ ศาลชี้ว่าคนทั่วไปที่ได้ยินคำนี้เนี่ย ไม่น่าจะมีใครเชื่อจริง ๆ จังๆหรอกค่ะ ว่าผู้ร้องมีสันดานเหมือนหมาตามตัวอักษรเป๊ะ
ครับ ก็คงไม่มีใครเชื่อแบบนั้นจริง
ๆใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นเรื่องเปรียบเปรยที่แบบมันเหนือจริง มันเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อคนทั่วไปไม่น่าจะเชื่อว่าเป็นข้อเท็จจริงคำพูดนี้มันก็เลยไม่น่าจะทำให้ผู้ร้องเสียชื่อเสียงตามความหมายของกฎหมายหมิ่นประมาทได้อะนะคะ
แต่ก็น่าคิดนะครับ คือถึงแม้คนฟังจะไม่เชื่อว่าเป็นหมาจริง ๆ แต่การถูกด่าว่าสันดานหมาเนี่ย มันก็รู้สึกเหมือนถูกลดทอนคุณค่าเป็นมนุษย์ไปเลยนะครับทำไมศาลถึงดูเหมือนจะเอ่อมองข้ามความรู้สึกเจ็บปวดตรงนี้ไปล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ คือศาลท่านไม่ได้มองข้ามความรู้สึกนะคะ แต่ว่ากฎหมายหมิ่นประมาทเนี่ยเขาถูกออกแบบมาเพื่อคุ้มครองชื่อเสียงค่ะ
ชื่อเสียง
ใช่ค่ะ จากข้อเท็จจริงเท็จที่อาจจะมาทำลายชื่อเสียงนั้น ไม่ใช่การคุ้มครองความรู้สึกส่วนตัวจากคำพูดหยาบคายทุกประเภทไปซะหมด ศาลก็เลยต้องพิจารณาบริบทอย่างละเอียดมากๆค่ะ
อ๋อ บริบทสำคัญ
ใช่ค่ะ ในคดีนี้เนี่ยศาลให้ความสำคัญกับบริบทแล้วก็สาเหตุของการพูดมากๆเลย คือมันเกิดขึ้นระหว่างการไกล่เกลี่ยที่ตึงเครียดอย่างที่เล่าไป
ครับ
จำเลยเขาไม่พอใจที่ผู้ร้องซึ่งเป็นญาติกันแท้ๆเนี่ย ยืนกรานจะดำเนินคดีกับหลานไม่ยอมความกันง่ายๆศาลก็เลยมองว่าคำพูดไอ้สันดานหมาเนี่ยมันเป็นการเอ่อระบายอารมณ์โกรธความคับข้องใจณตอนนั้นมากกว่า
อือหือ อ๋อ เป็นการระบายอารมณ์
ใช่ค่ะมากกว่าที่จะมีเจตนาใส่ความ เพื่อให้คนอื่นเชื่อจริง ๆ จังๆ ว่าผู้ร้องมีอุปนิสัยไม่ดีอย่างนั้นจริง ๆ
เข้าใจแล้วครับ คือบริบทกับเจตนาตอนนั้น มันชี้ว่าเป็นการด่าเพราะโกรธ ไม่ใช่การพยายามยืนยันข้อเท็จจริงให้คนอื่นเชื่อ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นทางกฎหมายที่น่าสนใจนะคะ คือแม้ว่าในชั้นพิจารณาคดีเนี่ยจำเลยเขาจะให้การรับสารภาพก็ตาม
อ้าว รับสารภาพด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ศาลฎีกาก็วินิจฉัยว่าเมื่อการกระทำนั้นมันไม่เข้าองค์ประกอบความผิดฐานหมิ่นประมาทตั้งแต่แรก คือมันไม่ใช่การใส่ความตามที่กฎหมายกำหนดไว้ การรับสารภาพมันก็ไม่มีผลให้ต้องรับโทษค่ะ
อ๋อ ถึงรับสารภาพ แต่ถ้าการกระทำมันไม่ผิดกฎหมายตั้งแต่แรกก็ลงโทษไม่ได้
ใช่แล้วค่ะ อันนี้เป็นไปตามหลักในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาหรือปวิอมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วรรคหนึ่งเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานสำคัญเลยว่าศาลจะลงโทษบุคคลได้ก็ต่อเมื่อการกระทำนั้น เป็นความผิดตามกฎหมายจริง ๆ ถ้าองค์ประกอบความผิดมันไม่ครบ ต่อให้รับสารภาพศาลก็ลงโทษไม่ได้อยู่ดีค่ะ เพราะมันจะกลายเป็นการลงโทษคนที่ไม่ผิดตามกฎหมายไป
ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วในคดีนี้ศาลฎีกาก็เลยเห็นพ้องกับศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ไป คือให้ยกฟ้องจำเลย
ค่ะ ยกฟ้องไป
เพราะมองว่าการด่าว่าไอ้สันดานหมา ในบริบทของเหตุการณ์นั้นเนี่ย มันไม่ถือเป็นการใส่ความที่จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท
บทเรียนสำคัญจากคดีนี้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ว่า ด่าคำนี้แล้วไม่ผิดนะคะ แต่มันคือการตอกย้ำว่าเส้นแบ่งของความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ย มันอยู่ที่การใส่ความ
ครับ การใส่ความ
ใช่ค่ะ หรือการยืนยันข้อเท็จจริงเท็จที่อาจจะทำลายชื่อเสียง ไม่ใช่แค่คำหยาบคายทุกคำที่ทำให้เรารู้สึกแย่ ศาลจะดูทั้งตัวคำพูดเอง บริบทแวดล้อมแล้วก็เจตนาของผู้พูดประกอบกันอย่างละเอียดเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกของผู้ฟังอย่างเดียว
เป็นการแยกแยะที่เอ่อชัดเจนมากๆนะครับ ระหว่างความรู้สึกส่วนตัวกับข้อกฎหมายจริง ๆทำให้เห็นภาพเลยว่า ไม่ใช่ทุกคำพูดแรงๆ จะผิดกฎหมายเสมอไป
ใช่เลยค่ะ คดีนี้ก็น่าจะชวนให้เรากลับมาคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยที่บางทีเราอาจจะโกรธ หรือใช้อารมณ์พูดจารุนแรงกระทบกระทั่งกันบ้าง
ครับ
ก็มีกันได้
ไอ้เส้นแบ่งที่ว่านี้จริง ๆ แล้วมันอยู่ตรงไหนกันแน่ อะไรคือจุดที่คำพูดธรรมดาธรรมดาของเรา มันอาจจะข้ามเส้นไปสู่การเป็นความผิดทางอาญาได้
นั่นสิครับ
การพิจารณาบริบทและเจตนา มันก็เลยมีความสำคัญอย่างยิ่งจริง ๆ ครับ